สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะเก๋มีรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดนะคะ มาแนะนำให้กับทุกท่านได้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เรามากับเจ้า Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง S Plus นะคะ คันนี้พิเศษมากๆเลยนะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถปี สองพันสิบแปด รถใหม่วิ่งน้อยด้วยนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเก๋จะพาทุกท่านไปชมกันเลยนะคะเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะ ด้านหน้าของตัวรถนะคะ โคมไฟได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยทุกอย่างนะคะ สวยๆ เดิมๆ จากโรงงานเลยนะ กระจังหน้าสวยๆ สีสีขาวสลับสีดำนะคะ นี่เลยสวยๆ มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะ นี่เลย โคมไฟนะคะ ได้เป็นโปรเจคเตอร์สวยๆ แล้วก็ไม่มีสะเก็ดหินใดๆเลยนะคะ รถคันนี้ใหม่มากๆ คันนี้ได้เป็นไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ กันชนแบบนี้เลยสวยๆเลยนะคะ ได้สเกิร์ตมาด้วยนะ คันนี้ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะ คันนี้ถือว่าสวยคุ้มมากๆเลย เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์แค่ หมื่นแปดพัน เองนะคะ ส่วนกระโปรงด้านหน้านะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบหลุมใดๆเลยนะ สันเหลี่ยมยังคมๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนส่วนตัวแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กแต่งนะคะ ขอบ สิบห้า สวยๆแบบนี้เลย ท่านใดที่เป็นสายสปอร์ตสปอร์ตนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ด้านในซุ้มล้อสวยๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ เรามาดูกันต่อนะคะ ด้านบนกระจกมองข้างตรงนี้เป็นสีดำนะคะ มีแถบสีแดงตรงนี้ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาด้วยนะคะ คันนี้ถือว่าออกแนวสปอร์ตสปอร์ตเขาแต่งมาสวยมากๆเลยนะคะแล้วเรามาดูตรงกระจกรถนะคะ กระจกรถเป็นสีดำนะคะ กระจกรถเป็นกระจกรถเดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ มีสติกเกอร์บ่งบอกตรงนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ได้กันสาดมาด้วยนะ กันสาดแต่งนี้เลยสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ทุกอย่างถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลย เดี๋ยวเราไปชมด้านในของตัวรถนะคะ ตัวมือจับตรงนี้เป็นสีโครเมียมนะคะ สวยๆไม่มีลาย ไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะ ด้านนี้เลยเปิดออกมานะคะ ได้แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆเลยนะ ใหม่ๆมากๆเลยนะคะ รถคันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆเลย แล้วก็ตัวมือจับใช้งานได้ปกตินะคะ ตัว เปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้า มีที่วางแก้ว มีชุดลำโพงให้พร้อมเลยนะคะ ด้านซอกหน้าตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะ เบาะด้านในเบาะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะพรีเมียมมากๆเป็นทูโทนนะคะ สลับกับสีแดง สวยๆมากเลย เบาะเนี่ยใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกนะคะ ใช้งานได้ปกติ ซอกเสาบีตรงนี้นะคะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะคะน็อตไม่เคยขยับเขยื้อนเลย ตัวแผ่นเพจนะคะ ไม่เคยโดนแกะเกาใดๆเลยนะ ทุกอย่างเดิมๆมากเลยนะคะ รถสวยมากๆสำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะ แผงข้างประตูนะคะ แผงข้างประตูด้านหลัง เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกันนะคะ มือจับมีสีโครเมียม ตกแต่งมาแบบสปอร์ตสปอร์ตนะคะ นี่เลย สวยๆเลยนะคะ ทุกอย่างสวยมากเลยนะ ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้า มีที่วางแก้วให้นะคะ แล้วก็ชุดลำโพงมีมาให้นะคะ น็อตทุกตัวนะคะ ซอกเสาตรงนี้ไม่เคยขยับเขยื้อนเลย เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ ด้านในเบาะนะคะ เป็นเบาะสามหมอน เบาะสวยใหม่มากๆนะคะ ได้เป็นเบาะสามหมอนนะคะ เบาะเป็นสีทูโทนนะ เป็นสีดำสลับกับสีแดงนะคะ ออกแบบมาสวยมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะ สวยมากเลย ทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะ ห้องกว้างๆแบบนี้เลย คอนโซลด้านหลังวางของได้เยอะเลยนะคะ รถสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ เรามาดูกันต่อด้านหลังเลยนะคะ มาดูกันต่อที่ไฟเลยนะ ไฟท้ายของรถคันนี้นะคะ เป็นสีทูโทนนะคะ มาได้ไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ Yaris ATIV ยังสวยๆเดิมๆเลย Toyota ยังสวยๆนะคะ เลขทะเบียนสวยๆนี่เลย บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยคุ้มมากๆเลยนะคะ รถคันนี้ได้เซ็นเซอร์หลังมาด้วยนะคะ มีกล้องหลังด้วยนะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ รถคันนี้สวยคุ้มแน่นอน เดี๋ยวเรามาชมห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ห้องเก็บสัมภาระคันนี้ นี่เลยกว้างๆมากเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระตรงคานนะ คานตรงๆ เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ อยู่ครบๆเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระถือว่ากว้างขวางมากเลยนะ ได้แผ่นรองของ เอที ของแท้มาด้วยนะคะ สวยๆใหม่ๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักใดๆเลยนะคะ แทบจะไม่ได้ใช้งานด้วยซ้ำนะคะ ด้านในเดี๋ยวเก๋พาไปดูซีลทางมะพร้าวกันนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดอะไหล่นะคะ แล้วก็ซีลทางมะพร้าวยังเดิมๆเลยนะ ทุกอย่างเดิมจากโรงงานแน่นอน รถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ สภาพอย่างใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อด้านบนนะคะ ตัวกระโปรงรถนะคะ ซีลซิลิโคนต่างๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานแน่นอนค่ะ รถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน รถสวยคุ้มมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานคุ้มๆแบบนี้นะคะ จะเป็นอีโคคาร์ที่มีความประหยัดน้ำมัน แล้วก็มีความสวยคุ้มนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ แต่งมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถออกแนวทรงสปอร์ตสปอร์ตนะคะ สวยๆมากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลย ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เรามาชมกันต่อห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ แผงประตูด้านข้างตรงนี้นะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกันนะคะ ตัวจับเป็นสีโครเมียมสวยๆ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ต ตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้า มีที่วางขวดน้ำ มีชุดลำโพงให้นะคะ ด้านในนะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะถือว่าพรีเมียมมากๆเลยนะ เป็นเบาะผ้าสีดำสลับกับสีแดงนะคะ ลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ คันนี้คุ้มสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะ ห้องสำหรับฝั่งคนขับนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกัน แล้วก็ ตัวปรับกระจกต่างๆ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ เป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะ รถคันนี้สวยมากๆเลยนะ ทุกอย่างสวยเหมือนเหมือนได้รถใหม่เลยนะคะ มาดูด้านในกันนะคะ ฝั่งคนขับ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำสลับกับสีแดงนะคะ นี่เลย เบาะสวยๆเลยนะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆเลยค่ะ เบาะใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกปรับได้หกทิศทางนะคะ ส่วนทางด้านซอกเสาตรงนี้นะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนค่ะ ทุกอย่างยังเป็นเดิมๆโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานคันนี้คุ้มๆมากเลยค่ะ เรามาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สวยๆเดิมๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะ สั่งการได้ตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ ทุกอย่างสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะสำหรับตัวหุ้มพวงมาลัยเป็นหนังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันนะ เลขไมล์คันนี้แค่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เองนะคะ รถใช้งานมาน้อยมากๆเลย ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเกดจะพาทุกท่านนะคะ ชมในส่วนของบริเวณด้านในกันต่อเลยนะ ส่วนตัวคอนโซลนะคะ คอนโซลหน้า สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆเลยนะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยใหม่มากๆค่ะ ท่านใดที่สนใจรีบทักหาเก๋ได้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บเอกสารเป็นเก๊ะเก็บคู่มือต่างๆได้เลยนะคะ ถือว่ากว้างขวางมากเลยนะสำหรับห้องเก็บเอ่อเอกสารตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัววิทยุนะคะได้เป็นจอจอทัชสกรีนแบบนี้เลยขนาดประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีกล้องหลังเวลาที่เราถอยนะคะ จะแสดงผลด้านจอนี้นะคะ ส่วนตัวแอร์นะคะ แอร์เป็นแบบออโต้นะคะ นี่เลยสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ทุกอย่างบอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยมากๆ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ มีที่วางแก้วสองจุดนะคะ ได้เกียร์ออโต้นี่เลย ตัวปรับตัวมือเบรกนะคะ ตัวเบรกมือได้เป็นแบบมือยก คอนโซลด้านกลางเก็บของได้ มีช่องวางของให้นะคะ รถคันนี้สวยมากๆเลย เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ สี่สูบ เก้าสิบสี่ แรงม้านะคะ ถือว่ารถคันนี้แรงเหมือนกันนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ห้องเครื่องยนต์แห้งๆแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยของน้ำมันเลยนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ นี่เลยเครื่องยนต์เดิม สติกเกอร์เดิมๆทุกอย่างเลยนะ บอกเลยเลยว่ารถคันนี้สวยเดิมมากๆเลย เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบๆเลยน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน โครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะคะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์มั่นใจได้เลย รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยเปลี่ยนเครื่องไม่เคยเปลี่ยนสีมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตัวน็อตทุกตัวนี่เลยค่ะ น็อตสวยๆเดิมๆเลยนะ ซีลซิลิโคนต่างๆนะคะ เป็นซีลซีลซิลิโคนเดิมโรงงานเลยนะคะ ทุกอย่างสวยเดิมมากๆเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย นี่เลยค่ะ Toyota กระโปรงหน้ารถนะคะ เป็นโลโก้ Toyota ยังอยู่อย่างนี้เลยนะคะ รถคันนี้สวยๆเดิมๆแน่นอน ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานเก๋งคันนี้นะคะ เป็นอีโคคาร์แต่สวยคุ้มมากๆเลย ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ เก๋แนะนำคันนี้เลยนะ เจ้า Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง S Plus คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถไมล์วิ่งน้อยด้วย รถไมล์วิ่งไปแค่ หมื่นแปดพัน เองนะ รถคันนี้คุ้มๆแน่นอนค่ะ กับทรงสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้ บอกได้เลยว่าคุณจะได้รถสวยรถดีไปใช้งานแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจจะจัดไฟแนนซ์นะ เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ
เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกจะมารีวิวรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดคันไหนอีกฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ